สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ได้ข้อมูลใหม่ๆนะครับรถฟอร์ดคันนี้นะครับผมมองว่าเป็น 5077 นะคะ เดี๋ยว ลองสอบถามพี่เขาดูนะเจ้าของรถ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
ขอข้อมูลหน่อย
ครับผม
ไอ้ตัวนี้มาจากไหน
มาจากพิจิตรครับ
ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อจากอุดมเวชพิจิตร
โรงเวชขายยานะเท่าไหร่
ครับผม ตอนนั้นประมาณ130,000 130,000อ่ะ
130,000เมื่อกี่ปีมาละ
ประมาณพศ12อ่ะ
2512
2512
โอ้โหท่านผู้ชมครับก็ รถคันนี้พศ2512นะครับไป บวกลบคูณหารก็ปีนี้67 12ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย45 ปีเหรอประมาณเนาะ
เหมือนอายุใกล้ๆครับผม
<laughs> ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ผมประมาณเกือบ62อ่ะตีว่า 62
ตอนนี้ 62รถกับคนไม่รู้ใครแก่กว่ากันนะครับท่านผู้ชมก็มาไถ ดะเนาะ
ครับผม
มาไถดะนะครับไร่ละประมาณนะ220ประมาณ220กี่ไร่ครับเนี่ย
มีประมาณ20 ไร่
ประมาณ20 ไร่ครับก็มีมือปืนรับจ้างอยู่นี่ขับอยู่นู่นนะครับ5077นะครับท่านผู้ชมอย่างเก๋า
ทีสองหัวกลับ
ทีสองหัวกลับ
ไม่ใช่ทีสองธรรมดาหัวกลับ
เป็น เดี๋ยวข้อมูลอีกอย่างนะครับเป็นทีสองหัวกลับผมก็เพิ่งแหมถึงว่าผมไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่านะครับต้องได้ยินจากปากเจ้าของเองนะครับท่านผู้ชมเป็นไรที่สองเป็นยังไงนะ
ทีสองเลขสองมันจะเป็นหัวกลับ
เดี๋ยวผมจะไป
มันไม่ใช่ว่าเลขสองมันต้องเป็นเลขสองธรรมดาใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็นหัวกลับ
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวขอดูแล้วก็อธิบายให้ผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมฟังนะเป็นวิทยาทานวิทยาทานนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ เดี๋ยวรถมาใกล้ๆก่อนนะครับ จะให้ดูลักษณะพิเศษ ก็ข้อมูลพิเศษอีกต่างหากนะครับวันนี้ มายินดีมากนะครับกับ พี่พงษ์ป่าหวายนะครับจำชื่อนี้ไว้ครับอย่างเก๋า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน เนี่ยป๋า วันนี้ป๋า ใบหน้าอย่างเก๋าไปไงล่ะ ขับมานานยังเนี่ย นานแล้ว หนีโรงเรียนมาขับรถเหรอ <laughs> ใช่ เดี๋ยวเราดูด้านนี้ก่อนนะครับเราดูด้านนี้ก่อน นี่นะครับ
ฝั่งนี้ที่สอง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ5077 ทีสองหัวกลับนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แสนอะไรซื้อแสนเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละแสนเท่าไหร่นะ ซื้อมา130,000ได้ครบ ได้ครบผ่านหน้าแล้วก็ สมัยก่อนมีผ่านหน้าครับผ่านหน้าไม่ได้ได้ผ่านหลังนะครับท่านผู้ชม อันนี้ติดตัวเลยเปล่าเนี่ย อ๋อซื้อมาใหม่ติดตัวพังไปแล้ว อ๋อติดตัวพังไปแล้ว เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ ขอบคุณพี่พงษ์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆสำหรับ ท่านผู้ชมแล้วก็พวกเราทั้งหลายนะครับก็ขอบคุณมากๆเลย
เกษตรพัฒนานครสวรรค์
อ๋อแต่ก่อนเขาก็มี68อยู่คันนึงนะครับ แล้วก็ขายไปเขาซื้อมาจากนครสวรรค์นะครับ68ที่หนึ่งเหรอ
ที่หนึ่ง
ที่1 68นะครับก็ขายไปแล้วก็มาเอา5077ที่2หัวกลับนี่นะครับ
อันนี้ตัว แรกตัวเดิมเลย
เนี่ยเป็นความรู้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราชมผลงานกันนะครับ ป๋าตอนสมัยเด็กๆนะครับ ก็หนีโรงเรียนมาขับรถคันนี้นะครับโอ้ไม่ใช่ดิคัน68 <laughs> ไม่เรียนนะครับมาขับรถเปล่าครับแซวเล่นหยอกหยอก ดูป๋าแกลั่นนะครับ โอ้โห เป็นยังไงเล่า โรงเรียนไม่ไปครับหนีมาขับรถไถ <laughs> เป็นยังไง เนี่ยมือเก๋าเนี่ยต้องดูอย่างนี้ครับมือเก๋า นี่เป็นยังไงครับ ป๋าแกขับเกียร์สองเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ยามว่างครับเขาก็มารับจ้างนะครับก็ให้ คนงานมีงานทำเขายังทำรถเกี่ยวอีกด้วยนะครับ อยู่แถว ป่าหวายนี่นะครับ ทำรถเกี่ยวด้วยทำรถไถด้วยก็ทำนาด้วยทำนาค่อนข้างจะเยอะนะครับ100-200 ไร่นู่น ป๋าเก็บหัวงานแล้วนะครับ ก็แถวนี้ถ้า คนายาวๆนะครับก็เขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะ แต่ถ้าสั้นๆแคบๆนี่ เขาบอกนะตามพี่พงษ์เขาบอกนะครับก็จะคิดเป็นเส้นเส้นละ100นะครับ สั้นๆคิดเป็นชั่วโมงแต่ยาวคิดเป็นเส้นเส้นละ100จะสูงจะกว้างจะอะไรก็เส้นละ100นะครับ นี่ก็อาจเสร็จกระทงนี้ป๋าอาจจะหยุดกินข้าวหรือเปล่า เดี๋ยว รอดูป๋าก่อนเดี๋ยวหิวข้าวไปล้มอีก
ของมันอ้วนนะ
อ้าวป๋ากำลังสับมุมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ กินข้าวกลางวันก่อนหรือเปล่าหรือยังไง ยังเหลืออีกกระทงนู้นนะครับ ติด ต้นไม้นู่นน่ะ
เหลืออีก10 กว่าไร่เนี่ย
เหลืออีก10 กว่าไร่อ่ะ มาครับวันนี้เลิกดึกก็ต้องมาให้กลับบ้านอ่ะมาให้กินข้าวเย็นอ่ะกินข้าวลิงที่นี่แหละป๋า ป๋ายังสับมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จกระทงนี้น่าจะ หยุดกินข้าวหรือเปล่า ก็พูดคุยกับพี่พงษ์นะครับเพลินๆกันนานได้เจอก็เขารู้จักกับเพื่อนเนี่ย ก็ผมก็จะกลายเป็นคนดังเนี่ยจะลงสสแล้ว <laughs> รู้จักก็ไปทั่วแล้วเนี่ย ก็ส่วนมากพี่พงษ์ก็จะขับเองนะครับไม่ค่อยได้จ้างสักเท่าไหร่ส่วนมากจะทำของตัวเองด้วย ก็พอดีเดี๋ยวคนงานไม่มี รายได้ก็เลยให้เขารับ มาขับนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามนะครับว่าป๋าเขาใช้เกียร์อะไรขับ ป๋ารีบนะครับท่านผู้ชมถึงใส่จะหิวข้าวซัดเกียร์2เลยไม่ได้ผิดนี่เกียร์3ก็ได้ รถมีตั้งหลายเกียร์ <laughs> เดี๋ยวมาบริเวณนี้นะครับนี่ตรงหัวมุมคันนี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูการสับมุม ของป๋ากันดีกว่า อากาศอึมครึมนะครับแถวนี้โอ้โหร้อนอีกเช่นเดิมครับ มีเบิ้ลนิดหน่อยครับ ไปแปลงท่อมาใหม่แล้วป๋าเนี่ยไม่เบาเนี่ยจะจับใส่โบซะเลย <laughs> ก็เขาขับ นิวฮอลแลนด์ทีทีอะไรทีที5อะไร55หรืออะไรเนี่ย จำไม่ค่อยได้ละเขาเคยขับอยู่นะครับแล้วก็เพิ่งมาขับฟอร์ดนะครับไหนว่างก็ ขับคันนั้นแหละครับเขาได้หมดทุกคันนะครับ เอาเหยียบเลยป๋าเร็ว นี่ใจเย็นใจเย็นถอยไหมถอยไหมถอยไม่เก็บครับไม่สวยครับไม่สวย ด้วยความรอบคอบแล้วครับถอยไม่เก็บ เก็บชายคันนะครับเวียนซ้าย พี่พงกลับแล้วไปดูรถอีกคันหนึ่ง เพราะว่าเขาทำไร่แตงโมไว้ด้วยแล้วก็ทำข้าวด้วยทำนานะครับ จะรอดูป๋าสับมุมสักหน่อยเนี่ยแม่ อ้าวดูคันหน้าก็ไม่ล็อกไว้ เดี๋ยวก็เพลินไปตก จะรอดูป๋าเก็บมุมไม่ยอมถอยมาเก็บสักทีเลยเนี่ยอ้าวหลอกยางก็หมดแล้วป๋า ล้อมันยังกิ้งอยู่กลัวอะไรเราเนี่ย <laughs> สับมุมก็สับมุมดูดิฝีมือ ความเก๋าโชว์ให้ลูกๆหลานๆดูหน่อยป๋า สับให้ดีนะเสียชื่อนะเดี๋ยวโดนคอมเมนต์ต่อว่าเอานะ ไม่เกี่ยวกับผมนะผมนำเสนออย่างเดียว <laughs> ถอยมาถอยมา ชัวร์เขาให้ เน่ เน่ สับมุมมากก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นหลุมตรงมุมคัน ก็ดูที่ความเหมาะสมนะ ชัวร์ก็ให้แล้วเป็นยังไงล่ะ สำหรับท่านที่ท่านผู้ชมที่คอมเมนต์มาว่าจะดูแมสซี่บอกตรงๆนะครับท่านผู้ชม หายากมากๆแถวบ้านผมไม่ค่อยนิยมนะครับ เพราะอะไรมันก็หายากแล้วก็มันไม่ค่อยผลิต หรือยังไงแต่ไม่เป็นที่นิยมนะครับ หายากมากครับ แต่ถ้าจะเจอได้ผมจะนำเสนอให้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ บางทีผมก็ไม่ได้ตอบเองนะครับอาจจะมีทีมงานลูกๆหลานหรือว่าอะไรเพื่อนๆฝูงมาช่วยตอบนะครับ บางทีตอบผิดตอบถูกก็ขออภัยด้วยหรือว่าไม่ได้ตอบอะไรอย่างนี้นะผมก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็พยายามหาเวลามาช่วยตอบให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคำแนะนำถ้าเกิดใครมีความรู้หรืออะไรก็ช่วยแบ่งปันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันเพราะเราไม่ใช่ผู้ผลิต เราจะดูว่าจะได้เอาข้อมูลมาหักลบกันว่าตรงนี้มันตรงไหนมันน่าจะถือ แต่ว่าเราก็มีแต่ความจริงใจนะครับไม่ได้มาหลอกมาลวงอะไร เอาเนียนๆเลยป๋า โชว์ให้เด็กๆดูหน่อยเป็นตัวอย่าง เผื่อจะออกรถไถสักคันหนึ่งมาไถแข่งกับป๋าเนี่ย อย่างว่านะครับเราเกิดที่หลัง รถก็ผลิตมาตั้งแต่โอ้โห20-30 ปีมาแล้วก็ ไปเสิร์ชหาเองนะครับท่านผู้ชมจะได้ข้อมูลดีๆ มาสับมุมด้านซ้ายมือเราหรือเปล่าตรงนี้ครับ อ้าวป๋าแกไปกระทงใหม่แล้ว แต่เก็บรายละเอียดตรงนู้นนิดนึงก็เอาไว้เพียงนี้นะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ